โอเคนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดี ชาวมหาสมุทรทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมน่ารักกับเกม mochi.cat นะครับผมเป็นเกมเลี้ยงน้องแมวนะครับ ก็เป็นเกม roguelite นะครับหรือเกมข้ามเวลานะครับนี่กดปุ๊บ ถ้ากดที่ตัวเนี่ยมันจะได้2ครับผม นี่กดปุ๊บ เราเอาพวกดังโงะที่แมวผลิตมาไปทำอะไรนะครับเดี๋ยวให้อาหารก่อนนะ นี่การให้อาหารก็ดูไว้เลยว่า อาหารเนี่ยเรามีอะไรบ้างนี่ แล้วก็ป้อนเงียบหรือจะซื้อตรงบริเวณนี้ก็ได้นะครับผม ใช้ ตัวดังโงะที่ผลิตออกมาจากแมวนะครับผม นี่ ฮะผมไม่พอนะเดี๋ยวจะลองซื้อชิ้นหนึ่งนี่โอเค เมื่อให้แมวกินครับแมวก็จะ level up นะครับผม นี่แล้วก็มันจะมี mission ของแมวแต่ละตัวนะครับผม ก็คือ ทำให้ค่าความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้คือมี auto click ซึ่ง auto click เนี่ยต้องเสียตังค์ครับไม่ฟรี แต่ว่าถ้าเล่นในรอบแรกเนี่ยมันจะแจก auto click ฟรี ส่วนไอ้นี่ บริเวณด้านล่างนะครับผม นี่อันนี้ก็คือแมวครับผม แมวที่เราสะสมได้นะครับผม ถ้าคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้และถามว่าแมวเนี่ยมัน ได้จาก บทล็อกจากอะไรครับผม ก็ตรงนี้เลยครับนี่ทำหอคอยเค้กครับผม ทำหอคอยเค้กให้เสร็จกดปาร์ตี้และคุณมีบัตรปาร์ตี้หรือเพชรพอ นะครับผม ก็จะสามารถปลดล็อก แมวได้นะครับผม แล้วก็ถ้าอยากแบบ อยากให้ ได้แมวเพิ่มอีกก็ต้องปลดล็อกเค้ก หอคอยเค้กต่อไปครับผม โอเคนะครับมันจะได้ของขวัญออกมานะครับผม เราทำอะไรกับแมวได้บ้าง โอเค ไม่ต้อง เราทำอะไรกับแมวได้บ้างนะครับผม อย่างแรกคือหลักๆนี่ หลักก็คือ ลูบหัวได้ครับลูบหัวได้เนี่ย เหมือนแมวจริงๆครับแค่เป็นแมวดิจิตอล ลูบหัวได้กด เพื่อทำให้มันผลิตโมจิมากขึ้น แล้วก็มีภารกิจผลิต mochi อยู่นะครับ ผมจะผลิต mochi นะปุ๊บปุ๊บ นี่ และอย่างต่อมาก็คือ เปลี่ยนแมวได้ครับ สามารถเปลี่ยนแมวได้ โดยการที่กดตรงนี้เมนูแมวกับ กดที่ นี่ อย่างนี้ครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นแมวอีกตัวครับผมโดยทันทีนะ อันนี้แมวขนมปังวะเนี่ยนี่ กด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 ปุ๊บปุ๊บ เสร็จ ภารกิจบอกว่าให้สะสมดังโงะให้ถึง60นะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะให้แมวเนี่ยผลิตดังโงะออกมา ฮึบนี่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  คือเกมมือถือเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับผม ก็ผมไปเจอเกมนี้มา ที่จริงผมก็เคยเล่นมาแล้วสักพักหนึ่งครับผม แต่คราวนี้เป็นการเล่นที่เซฟข้อมูลไว้นะครับผม ลูบหัวลูบหัวหน่อย ที่จริงเนี่ย สำหรับคนที่ อยากจะตั้งชื่อแมวนะครับผม ก็สามารถตั้งชื่อได้เลยนะว่าจะให้มันชื่ออะไร ผม ถ้าจะไม่ผิดผมเคยตั้งแมวตัวหนึ่งนะ นี่ ตัวนี้ชื่อฮาคุ อันนี้เป็นชื่อที่ตั้งเองนะครับผม ก็คือเราสามารถตั้งชื่อและเปลี่ยนชื่อได้ตลอดนะครับผม จนกว่าเราจะพอใจนะครับผม ถ้าเป็นแมวที่เราเลือกเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์ว่าเนี่ยตอนนี้คุณกำลังเล่นเหมือนเล่นกับแมวตัวนี้อยู่ อาหารก็จะได้มาจาก การทำกิจกรรม quest อะไรสักอย่างนะครับผม นี่ แล้วเราก็ป้อนมัน เหมือนเลี้ยงแมวจริงๆนะครับผม ก็เป็นเกมฆ่าเวลาครับ ผมสามารถสะสมแมวได้นะครับ ด้วยการ ทำให้เค้กเนี่ย มันเต็มหน้านะครับผม หมายถึงเค้กแบบเนี้ยให้มันเต็มหอคอย ให้มันขึ้นว่าปาร์ตี้ นะครับผม ส่วนอันนี้คือเราต้องเลเวล 20 ก่อนนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็เลเวลแค่ 16 นะครับผม ก็ต้องทำภารกิจที่ ตัวเกมเขาหามาให้ก่อนนะครับผม ก็คือภารกิจตรงนี้ โอเค ฮึบ เป็นแมวโคซองเหมือนเดิมปึ๊บ เฮ้ย เย้ เอาละครับ ทีนี้ก็ได้เวลาป้อนข้าวมันหนึ่งคำ ซึ่งในรูปเนี่ยมันบอกให้ป้อนเค้กแต่เราจะป้อนดังโง่แทนนะครับ ดังโง่ไม่พอปึ๊บ เอาป้อนพุดดิ้งไปก่อนแล้วกันนะ โอเค เฮ้ บัตรปาร์ตี้ยังไม่ต้องการนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะนี่มันเป็นเกม โลกไร้หรือเกมฆ่าเวลานะครับ นี่ ปาร์ตี้เค้กเนี่ยมันจะบอกไว้เลยว่าคุณเนี่ยจะได้แมวอะไรบ้างกดที่มุมซ้าย มุมขวาบนครับ นี่ นะ นี่และเราสามารถยกน้องแมวเนี่ยขึ้นมาได้ <laughs> แต่ไม่ว่าเราจะปล่อยไปที่ไหนตรงไหนแมวก็จะอยู่ตรงกลางหน้าจอเหมือนเดิมนะครับผม แมวตัวนี้ที่ผมกำลังเลือกใช้อยู่มันชื่ออะไรนะ พีนัท แคทแมวทู แต่ผมชอบแมวสามชั้นนะ มันเป็นเหมือน signature ของเกมนะ แมวสามชั้น นี่เห็นไหมครับ
เลือกตัวละครเพื่อเริ่มเกมแน่นอนว่าต้องเลือกที่ชอบที่สุดสิ
บางทีโฆษณาก็ขึ้นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ โอเคนี่นะครับมันจะได้ภารกิจตรงนี้มานี่ผมก็เวล17แล้วนะครับเหลืออีก3เลเวลก็จะปลดล็อกหอคอยเค้กอันต่อไปนะครับผม ส่วนตรงกระดิ่งเนี่ยมันก็คือการกินเค้กนะครับผม กินเค้กให้ได้เวลาที่กำหนดนะครับผมเพื่อ นี่ ต้องกดเนี่ยรัวๆนี่กดดูนะกดปุ๊บกดไอ้ดู กินนี่ แพ้ครับ ก็ ยังไม่ถึงขั้นนะตรงนี้ โอเคได้เป็นรางวัลปลอบใจมานะครับ ก็เกมมีประมาณเท่านี้นะครับผม เป็นเกมฆ่าเวลาสนุกสนุกนะครับ ก็น่ารักน่ารักนะ นี่ให้ป้อนข้าวก่อนจบคลิป หน่อย และอีก อย่างหนึ่งครับนี่สำหรับสายเติมนะครับผม ก็สามารถเติม auto click หรืออะไรทำนองนี้ได้ครับ นี่ซื้อ พวกนี้ได้ แล้วก็นี่ อันนี้เป็น เหมือน หอคอยแมวนะผม นะครับ ก็คือเราจะเอาแมวที่สะสมจากการ ทำหอคอยเค้กเนี่ยมา สร้างเป็นหอคอยเหมียวอีกทีหนึ่งนี่เป็น ชั้นๆ นี่ฮะพอไปถึงเนี่ยมันจะได้ของขวัญนะครับผม โอเค นะครับผมเกมก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ขอ ลงเย็นนี้เลยนะครับลงคืนนี้เลยนะครับ คลิปอาจจะลงช้าไปหน่อยต้องขอโทษด้วยนะครับ พยายามหาเกมใหม่ อยู่หรือกิจกรรมใหม่ๆนะครับผม ก็พรุ่งนี้ ผมจะลอง ลงเสียงเกมดูครับผมเป็น เกมแนว Identity V กับเกมแนว Shooting ครับผม ก็ เอาง่ายๆคือ อยากลองภาคนะอยากลองใส่เสียงตัวเองเนี่ยในเกม ดูนะครับ คืออยากลองอัด เสียง ว่าในเกมเนี่ยเราจะใช้เสียงตัวเองในสถานการณ์แบบไหนได้บ้าง แน่นอนว่าผมได้แรงบันดาลใจมาจากคนอื่น แต่ผมสัญญาว่าไม่ก๊อปปี้แน่นอน เพราะว่าผมคิดคำพูดส่วนตัวของตัวเองไว้แล้วว่า ตัวเองเนี่ยจะพูดประโยคเนี้ยยังไง อย่างเช่นประโยคที่ต้องบุกเข้าไฟเนี่ย เราจะพูดยังไง ผมคิดไว้หมดแล้ว และเจอกันในวันพรุ่งนี้ See ya Kaiyo แล้วเจอกันครับ